อุทายะลุกขึ้นแล้ว ปาโตวะในเวลาเช้าเทียว คเหตวาถือเอาแล้ว วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลาย ยาคุอาทีนิ มีข้าวต้มเป็นต้น ทิพานิอันเป็นทิพย์ วัตวากล่าวแล้วว่า สีวริเถโร อันว่าพระเถระชื่อว่าสีวลี อโยผู้เป็นเจ้าอัมหากังของเราทั้งหลาย นิสินโนนั่งแล้ว กหังฐาเน ณที่ไหน อิติดังนี้ วิจรันติย่อมเที่ยวไป เถโร อันว่าพระเถระเทวตัง ยังเทวดาทาเปสิให้ถวายแล้ว วัตถุงซึ่งวัตถุ ตาหิเทวตาหิอัตโน อภิหตัง อันเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นนำไปเฉพาะแล้วเพื่อตน ภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุ พุทธปมุขขสะมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข สัทธาอันว่าพระศาสดาสปริวาโร ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร อนุภวมาโนทรงเสวยแล้ว ปุญญังซึ่งบุญ สีวริเถระสะเอวะของพระเถระชื่อว่าสีวลีนั่นเทียว อคามาสิได้เสด็จไปแล้ว กันตารังสู่หนทางอันกันดาร ติงสะโยชนิกังอันประกอบแล้วด้วยโยชน์30 เอวังด้วยประการฉนี้